สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง center ของ JBL นะฮะ เป็นรุ่นเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ
I've got sunshine
นี่นะฮะ นี่ฮะ SCS 178 นะฮะ center นะครับผมนี่นะฮะ
on a cloudy day.
ทำในอเมริกานะครับ USA นะฮะ
When it's cold outside, I've got a month of May.
นะฮะ Receiver ที่ใช้เป็น receiver stereo นะครับ Onkyo นะครับ TX 8020 นะฮะ นี่ครับลดเสียงนะฮะ เพิ่มเสียงนะฮะ
We feel this way, my God.
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ
My God, I've got so much honey, the bees and
สภาพสวยเลยนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขานะฮะนี่นะฮะหน้ากากเขานะฮะ
I've got a sweeter song
เดี๋ยวดูด้านหลังอีกทีครับ
than the birds in the tree. I guess you say what could make me feel this way, my God. I'm talking about my guy, my guy. Ooh, ooh, ooh.
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
Hey, hey, hey.